มัดรวม ห้า ซีรีส์เกาหลีซากึกย้อนเวลา จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรื่องที่ หนึ่ง ครับ BonAppetitYourMajesty เรื่องราวของเชฟสาวฝีมือดีครับ จากโลกปัจจุบันถูกย้อนเวลากลับไปนะครับ พบกับกษัตริย์จอมเผด็จการ ผู้เป็นนำชิกชั้นเยี่ยมเลยครับ เรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยอีแชมิน และอิมยุนอา สามารถดูเรื่องนี้ได้แล้วนะครับ ทาง Netflix เรื่องที่ สอง ครับ MrQueen เมื่อเชฟหนุ่มนะครับที่ชีวิตนะครับกำลังรุ่งเกิดอุบัติเหตุจนทำให้เขานะครับตื่นขึ้นมาในยุคโชซอนพร้อมกับอยู่ในร่างของผู้หญิงครับ และร่างที่เขานะครับเข้ามาติดอยู่ก็ดันเป็นร่างของราชินีเสียได้ครับ เขานะครับจึงต้องหาทางกลับบ้านไปยังยุคปัจจุบันให้ได้ครับ เรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยชินฮเยซอน และคิมจองฮยอน สามารถดูเรื่องนี้ได้นะครับทาง Viu และ Netflix เลยครับ เรื่องที่ สาม ครับ MoonLovers เรื่องราวของหญิงสาวในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ในวันที่เกิดสุริยุปราคา และย้อนเวลากลับไปยังยุคราชวงศ์โครยอ ที่นั่นนะครับเธอนะครับได้เข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งทางการเมืองครับ และการแย่งชิงบัลลังก์ระหว่างองค์ชายหลายองค์ เรื่องนี้นะครับนำแสดงโดย VIU อีจุนกิ และคังฮานึน สามารถดูเรื่องนี้ได้นะครับทาง Viu เรื่องที่ สี่ ครับ RooftopPrince เรื่องราวขององค์รัชทายาทและองครักษ์สามคนครับหนีจากการตามล่าในยุคโชซอนข้ามกาลเวลามายังยุคกรุงโซลในปี สองพันสิบสอง ครับ และได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสาวที่ให้ที่พักบนดาดฟ้า เรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยพัคยูชอน และฮันจีมิน สามารถดูเรื่องนี้ได้นะครับทาง Netflix และเรื่องสุดท้ายครับ เรื่องที่ ห้า ครับ The Story of Park Marriage Contract เรื่องราวของหญิงสาวจากยุคโชซอนครับ ที่เพียงตื่นนอนนะครับในพริบตาครับ เธอก็มาอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยที่เธอนะครับไม่ทราบสาเหตุ และได้พบกับชายที่หน้าเหมือนสามีของเธอที่จากไปแล้วอีกครั้งครับ เรื่องนี้นะครับนำแสดงโดยอีเซยอง และแบอินฮยอก สามารถดูเรื่องนี้ได้นะครับทาง Viu จบไปแล้วนะครับกับ ห้า ซีรีส์เกาหลีซากึกย้อนเวลาครับ ใครนะครับที่ชอบแนวย้อนเวลาหรืออยากแนะนำนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกเรากันได้นะครับ
โหยใช้ร่างกายใช้สายตามาทั้งวัน เราเลยอยากแนะนำตัวช่วยกับเจ้าตัวนี้เลย อาหารเสริมวิตามินซิงค์พลัสสูตรใหม่ ที่เราเอามาช่วยดูแลผิวพรรณเรื่องสิวและริ้วรอยพร้อมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย จะดูหนังดึกแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะมีตัวช่วยดีๆอย่างซิงค์พลัสสนใจกดที่ตะกร้าใต้คลิปเลย
ลาโลภดูทุกเรื่อง